สวัสดีค่ะ ช่อง pa.d channel มื้อนี้จะพามาทอดหัวปลีจ้า ทอดมันหัวปลี มีหมูสับ แล้วก็งา เกลือ พริกแกง ใบมะกรูด น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ก็หัวปลีค่ะ อันดับแรกเขาก็มาหั่นหัวปลีก่อน
ผ่าครึ่ง เนาะ เสร็จแล้วก็แช่ในน้ำมะนาว ใส่น้อย
ขั้นตอนนี้เราก็แกะ แกนกลางแล้วก็ที่เป็นกล้วยที่เป็นลูกกล้วยออกค่ะ ออกให้หมดเลย
แล้วก็หั่น ลูกเต๋า หั่นลูกเต๋าก่อนแล้วก็หั่น
แช่น้ำมะนาว นวด ขยำทุก อย่างให้เข้ากันค่ะ หมูสับไข่ น้ำตาล พริกแกง นวดให้เข้ากันค่ะ ใส่แป้งลงไปด้วยค่ะ แป้งอเนกประสงค์ นั้นก็ ขยำแป้ง ให้เข้ากับส่วนผสมพริกแกงที่เรานวดไว้ค่ะ ก็ เอาหัวปลีที่เราแช่น้ำมะนาวไว้ค่ะ เอาออกมาบีบน้ำให้แห้งนะคะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ มาคลุกเคล้า เข้ากับเครื่องแกงที่เราผสมไว้ค่ะ เติมกะทิลงไป นิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเหนียวเกินไป เติมกะทิลงไปทำให้เรานวดง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็เวลาทอดก็หอมด้วยค่ะ สุดท้ายก็ โรยใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอมอีกอันนึงค่ะ ใช้ไฟอ่อนไปถึงกลางค่ะ ทอดนะคะ ให้วางรอบนอกก่อน พอชิ้นสุดท้ายเราถึงจะวางตรงกลางค่ะ จะได้ไม่ไหม้ จะได้ไม่ไหม้ก่อน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ คือทอดหัวปลี ทอดหัวปลีเสร็จแล้วค่ะ อร่อยแซ่บมาก ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย